สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่สวนน้ำ
เจ้าว่า
โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี้เราพร้อมจะไปผจญภัยกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็จะมีโต๊ะนั่ง วันนี้เรามากันเยอะใช่ไหมพี่ใหม่
ใช่ เยอะมาก
ครอบครัวเราแปดนะคะรวมพี่หยกด้วย แล้วก็ตอนนี้เราแม่กุ้งกับน้องดีไซน์มาด้วยนะคะ
ใช่มาอีกสามคนสิบเอ็ดคน
อีกสามคนก็เป็นสิบเอ็ดคน นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศด้านบนนะคะ นี่ทุกคน เป็นแบบนี้เลย
เล่นให้ดำไปเลย
ได้ให้ดำใช่ไหมคะ
ให้ดำนะ
พี่ใหม่เห็นไหมคะ สไลเดอร์สีแดงสีดำนั่น มันน่าลื่นมากเลย <laughs> ไป ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นี่ที่นั่งของเรา นี่นะคะเกลลี่ เดี๋ยวแม่จะให้เกลลี่นะคะ ขึ้นไปลื่นบนนู้นกล้าไหมคะ
จ้า
กล้าเหรอ โอ้โห นี่เขามีมีหลายแบบนะสไลเดอร์มีกี่อันหนึ่งสองสามสี่สี่อันนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นสระเด็กแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะคะ นี่ โอ้แบบนี้เลยพี่เกล
ตอบเลย
<laughs> ตื่นเต้นเลย เดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยเด็กๆนะคะ ไปเล่นน้ำกันนะคะ ทุกคนเกลลี่เราเจอใครมา
ดีไซน์
ดีไซน์มาแล้วนู่น ดีไซน์แต่งตัวชุดว่ายน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กุ้งโอเค ขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ <laughs> ดีไซน์เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะพี่เกลพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่วงสั่งอาหารนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ ทุกคนนี่เขาเตรียมเสื้อผ้ามากันหมดแล้วนะ นี่ค่ะ ตอนนี้ทำมากำลังเพิ่มพลังใช่ไหมคะเดี๋ยวทำมาจะไปเล่นน้ำแล้วใช่ไหมโอเค ตอนนี้ทำมากำลังกินไข่เจียวกับพี่เกลลี่นะคะ นี่พี่เกลลี่ทานไข่เจียว อันนี้ไม่มีหมูสับนะคะ นี่นะคะพี่หยกกับพี่ใหม่กำลังทานอาหารนะคะ มีส้มตำไข่เจียวหมูสับนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างด้วยนะคะกำลังมาเสิร์ฟเรา นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเล่นน้ำกันแล้วนะดู ให้มาเข้ายิ้มหวานหน่อย <laughs> พี่ใหม่ก็เลี้ยงน้องธันวาไปนะคะ ตอนนี้ นี่นะทุกคนพ่อแบงค์กำลังจะไปลื่นครั้งแรกนะคะสไลเดอร์ แดงดำนะคะ มาเลยมาเลย
จ้า
กำลังมานะทุกคนดู มาแล้ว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 
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นอันยาวอีกรอบนึง ไปกันเลย สนุกมากเลยนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยต่อไปใครเอ่ย ต่อไปพ่อแบงค์นะคะ มาแล้ว ว้าว มันไม่ค่อยลื่นนะคะแต่ว่าทางตรงตรงนี้มันจะลื่นมาก พี่หยกเอาได้ลงนะคะทุกคน สนุกไหมพี่หยก จะรีบจะดำน้ำให้ทุกคนดูนะคะว่า น้ำในนี้มันเป็นยังไง หนึ่งสอง สนุกมากเลยค่ะทุกคนที่นี่นะคะสวนน้ำตะวัน เราจะ ลอดอุโมงค์อันนี้นะคะ มันไม่ค่อยลื่นนะคะด้านบน สนุกมากเลยทุกคน โอ้ ไม่ลื่นเลย โอ้
เอาไม่เห็นเลยอะไร
พี่บ้าอย่าทักเกี่ยวนะตอนลงไปอ่ะ
ไม่ถาม เอ๊ะร้อนตูดอ่ะ ไปพี่ออกไปเลย โอ้ โหโคตรแรง จะเลย ทุกคนสนุกมากเลยนะคะทุกคน นี่พี่เกลลี่อยู่นี่แม่กุ้งและพี่ทรายนะคะ นี่พาพี่เกลไป พาพี่เกลไปลอดอุโมงค์นะคะ <laughs> ไปเลย ไปเร็วไปด้วยกันไปเลยพี่เกล